No.
อุ้ย กดผิด ฮะ What the fuck นี่มันคลิปอะไรวะเนี่ย มาเป็น part ซะด้วย อ่า งั้นจะดูคลิปไหนดีวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> กดไปเลย Sexy Voice
はいどうも、バーチャル Youtuber キズナアイです。今日はゲーム実況をやります。
ฮะ Virsual Youtuber เฮ้ย มีของแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ゲームはこちら、
แต่ว่าตัวละครน่ารักดีนะ
ヤシュマナ。
เฮ้ย ใครบอกผมทีดิว่าผมไปตกข่าวที่ไหนมา
えーと、
ผมไม่รู้จักเนี่ยว่าไอ้คิสนงคิซุนะอะไรเนี่ย
声で、
โลลี่คนเนี้ยเป็นใคร
そして、
มายังไง เฮ้ย วันนี้มาเล่นเกมอะไรเงี้ยเหรออ๋อ
早速いきますよ。
โอ้โหทำอย่างกับนัก cast เกม เฮ้ย ดูกันต่อไปเว้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบ่นมากปากเหม็น เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ ดูน่ารักแปลกๆนะสำหรับน้องคนนี้ คือเป็น เอ ไอ อ่ะแต่เสียงดูธรรมชาติมากเว้ย คือแบบวาง mapping มาหรือเปล่าแบบดูดูดีอ่ะ อ้าวหล่นไปแล้ว
まあ、
เออว่าช่องนี้น่าสนใจเว้ย
初めからうまく。
นะวันนี้ก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรีวิวช่อง A.I. Channel นะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าใครบอกให้ผมทำ พี่หมีในใจผมเนี่ยแหละครับ บอกให้ผมทำ <laughs> ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพวกผมแม่แม็กซ์คนเดิมนะฮะ ก็อย่างที่เราพูดไว้ตอนต้นนะว่าเราจะมารีวิวช่องที่มีชื่อว่า A.I. Channel ครับ หรือ A.I. Channel นะครับ เป็นช่องของคิสุคิสุอะไรวะ Kizuna Ai เออนะครับ ก็เอ่อช่องนี้เนี่ยมีผู้ติดตามเราอยู่ สองแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบสี่ ในปัจจุบันนะ แล้วก็ดูนี่สิครับเอ่อช่องนี้นี่ โอ้โห คอนเทนต์ footage อะต้องดู footage ช่องก่อน footage ช่องก็จะราวๆนี้ฮะ มีเพลง playlist มีช่องเกี่ยวข้องไม่มีนะ แล้วก็มีคำอธิบาย อ่า นะฮะหกล้านกว่าครั้งเลยเนี่ย เราก็อย่างที่รู้กันครับว่าผู้ดำเนินรายการเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ครับผม <laughs> แต่เป็น เอ ไอ เว้ย เป็น เอ ไอ แล้วก็แบบอาจจะเป็นเอ่อคนเนี่ยแหละครับ เป็นนักพากย์เนี่ยเขาทำ mapping แล้วก็มานำเสนอนะฮะ นี่ฮะ ก็ผู้ดำเนินรายการแทบจะทุกคลิป ไม่ใช่แทบทุกคลิปหรอกทุกคลิปเลยครับ เป็นคิซุเอ่อ Kizuna Ai ครับ เป็นตัวละครสมมุติมานะฮะ โอ้โห ก็ถือเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่มีเอ่อสิ่งนี้อยู่บนโลกเนี่ย เป็นครั้งแรกของโลกเลย ครั้งแรกของโลกที่มียูทูบเบอร์ที่ไม่ใช่คนเว้ย เออ Virsual Youtuber ครับ โอ้โห ดูแปลกตาเลยใช่ไหมล่ะ นะฮะ ที่ที่เราจะสามารถหาข้อมูลของแทบจะทุกอย่างเลยนะครับ นั่นก็คือพันทิปนั่นเองฮะ อาจจะต้องพึ่งข้อมูลจากส่วนนี้หน่อยละกันนะฮะ อืม วันนี้เราก็ขอนำเสนอ เอ ไอ ที่เราเพิ่งรู้จักไปนะในโลกพรีเซนเตอร์ คลิปนี้จะไล่ไปถึงหลายคลิป Kizuna Ai ไอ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 โอ้โห พี่หมีใจเย็นๆเอ่อ channel นี้นี่เป็นเอ่อสาวน้อยไอจังเป็นยูทูบเบอร์และ caster ที่คอยเล่นเกมนะตัวละครที่อยู่ในเกมมาเล่นเกมอีกทีก็ฟังดูแปลกนะจุดเด่นของคลิปนี้จุดเด่นของไอจังนี่ก็คือเอ่อท่าทางเนี่ยเหมือนคนจริงๆใช่ใช่ใช่แต่จากที่เราเห็นในเอ่อนะตรง มุมของคลิปที่เขาเล่นเกมเนี่ยเราจะเห็นเธอแบบมีปฏิกิริยาจริงๆนะแล้วก็มีน้ำเสียงที่น่ารักแล้วก็เหมือนกับคนจริงๆด้วยนะครับอ่าคิดคิดเหมือนผมใช่ป่ะไอคนเขียนกระทู้เนี่ยเขาคิดเหมือนผมเว้ยว่าต้องเป็นแบบนักพากย์เขามาทำ mapping มาทำแบบเออต้องพากย์อย่างนี้อยู่แล้วเนาะน่านะครับมีหลายคลิปที่แนะนำเลยเนาะสำหรับเอ่อไอกระทู้นี้นะใช่ไหมอ่าเยอะแยะเลยนะฮะ <laughs> หน้าน้องเขาควรตีนดี <laughs> โอ้ คอมเมนต์สร้างสรรค์มากอืมโอ้ยคาวาอิใจละลายดีใจมากค่ะที่ใส่ซับไทยให้นี่มีคนมีคนใส่ซับไทยนะใช่ไหมนะครับแล้วเราก็ได้ข่าวว่าน้องเขามี Twitch ด้วยนะครับนี่ดูดูอันบนเลยนะเป็นเรื่องที่ต้องเสือกอยู่แล้วครับ <laughs> เรียกเสือกไม่ได้มั้ยเออเป็นเรื่องที่เราจะต้องไปสำรวจนะครับว่าทวิสของน้องเขาเนี่ยเป็นยังไงกันแน่นะครับเอาไอ้เหี้ยโฆษณาป่ะเนี่ยงอนะครับดูโอ้โหนะ Kizuna Ai Virsual นะครับไอจังแอดแอดไอจังเนลนะครับ <laughs> นะก็ถ้าใครดูอยู่เนี่ยก็จะเห็นว่าเธอเนี่ยมีคลิปวิดีโอที่เธอพยายามทำเอ่ออะไรนะเอ่อไอ ทวิสเตอร์เออนะครับไอ้กูก็คิดนานนะนี่นะดูว่ามีผู้ติดตามอยู่สามหมื่นกว่าคนครับแล้วก็กองติดตามคนอื่นอยู่หมื่นกว่าคนโอ้ ถือว่านะฮะสุดยอดมากนะเธอก็ทวิตไปเรื่อยเนาะใช่ไหมนี่มีการทวิตไปหาคนอื่นด้วยนะครับ มีตัวตนมากเลยนะสำหรับเธอคนนี้มีอิทธิพลมากครับในโลกออนไลน์ของญี่ปุ่นในปัจจุบัน คือถ้าถามผมนะว่าทำไมไอจังคนนี้ถึงได้ดูโด่งดังแล้วก็ดูแบบเป็นที่นิยมนะในช่วงหนึ่งนะครับคือคือมันมีคลิปวิดีโอตอนสัมภาษณ์มาให้ดูกันไงว่าเออน้องคนนี้เขาเขาเริ่มดังขึ้นมีการสัมภาษณ์เนาะแบบสัมภาษณ์แล้วไม่ใช่สัมภาษณ์คนจริงเนี่ยสัมภาษณ์ในตัวเอ่อ เอ ไอ อีกนะครับก็ถามว่าทำไมน้องคนนี้ถึงได้มีอิทธิพลค่อนข้างจะสูง นะเพราะว่าเธอเป็นคนแรกเลยนะครับที่ ไม่ใช่มนุษย์นะ <laughs> ไม่ใช่มนุษย์แล้วก็ทำ YouTube เออเรามันก็น่าคิดเนาะนะครับและที่สำคัญผลตอบรับก็ทำได้ดีมากเลยนะน้องคนนี้นะฮะ เอ่อกิริยาท่าทางเนี่ยก็ดูน่ารักนะแล้วก็แหมวางโมเดลไว้ออกมาได้ดีนะครับมีนักพากย์ส่วนตัวด้วยใช่ไหมล่ะนะครับ น้องเขามี character โดดเด่นนะทั้งการทั้งตอนเล่นเกมตอนทำกิจกรรมต่างๆหรือว่าจะแบบตอนพูดคุยเนาะนะครับก็มีการพูดคุยแบบที่เป็นธรรมชาติเหมือนกันนะครับ คือเรียกได้เลยว่าเราดูแบบเนี้ยเออแบบเหมือนกับสาวสองดีที่มีอยู่จริงอ่ะมันเข้าใจปะนะครับมันเป็นการตอบสนองความฝันของเหล่าโอตาคุนะครับเหล่าคนที่ชอบ <laughs> อย่างว่าแหละครับคือเหล่าคนที่ชอบดูการ์ตูนนะใช่ไหมล่ะให้มันเป็นจริงว่าเอ้ยสาว สอง ดี มีชีวิตจริงด้วยเว้ยเออมี เขาเรียกว่าคนเออสาวๆที่หน้าตาแล้วก็นิสัยในแนวนี้เนี่ยหาได้ยากเลยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หาได้ยากเว้ยคือมันไม่มีอยู่จริงอ่ะแต่ว่าช่องนี้สามารถเอ่อสนองนี้ให้กับพวกเราได้ครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากปรบมือปรบมือไอ้สัส เอาว่าคลิปสั้นๆคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะนะครับสำหรับช่องน้องคนนี้นะชื่อ A.I. Channel นะครับหรือว่าไปพิมพ์เป็น Kizuna Ai ก็สามารถเจอช่องนี้ได้เหมือนกันนะผ่านทาง YouTube เลยนะครับถ้าสนใจก็สามารถมาดูกันได้นะตอนนี้ผู้ติดตามอยู่ สองแสนกว่าคนแต่ว่าคลิปนี่วิวเยอะมากนะก็มาดูกันแล้วกันน้องๆเขาน่ารักมากนะครับแต่ที่แน่ๆเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับที่กด Subscribe กับช่องผมแล้วก็ <laughs> มันก็ไม่พ้นช่องกูเนาะ Subscribe กับช่องผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สามารถไปดูแฟนเพจได้ผ่านทางลิงก์ที่ผมขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับแล้วก็บริจาคด้วยนะหากว่าสนใจที่บริจาคเพื่อที่จะทำให้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถบริจาคได้ผ่านทางเอ่อเลขบัญชีด้านหน้าได้เลยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วฮะ อย่าลืมครับ ซับแนวกูด้วย
測定
เดี๋ยวดูสักพักนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยปิดโปรแกรมอัด
状態晒しスタート。
อ้าว
それでは
เฮ้ยนอนได้ไงวะนะ
始めます。
เฮ้ยกูว่ากูตัดสินใจอัดไมค์ต่อเฮ้ยเฮ้ย
せーの。
โอ้ โอ้ <laughs> มีแบบนี้ด้วย โอ้
あ、わかる。
โอ้ดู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 
これ、
โอ้ <laughs>
測ってくれる人いりませんか？
ทำไมกูนึกถึงภาพแบบในแนวนี้วะ โอ้ <laughs> ขอบอกเลยว่าคืนนี้ทำความรู้จักกันยาวๆ
Yes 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 แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนเธอขาวมันนี่อ่อนสว่างสวัยมันสีนอนโอ้แม่บางอ่อนอยากเอาเธอมานุนนอนอ่ะ yes แน่นอนคนนี้ yes yes อ่ะ yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนเหมือนเธอจะง่วงนอนมามามาพักผ่อนโอ้แม่จียอนพาเธอเข้าบ้านล็อกก่อนปิดไฟห้องนอนคนนี้ yes yes